หมูสะเต๊ะย่างกะทิฉ่ำๆมาบรรทัดทองทีไรคนต่อคิวกันแน่น หมูสะเต๊ะต้องนายซ้งเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านหมูสะเต๊ะเจ้าเก่าในย่านบรรทัดทองเปิดมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ยืนย่างโชว์กันหน้าร้านยั่วๆกันไปเลยทากะทิกันแบบไม่ห่วง ราคาก็น่ารักเพียงไม้ละ สิบ บาท มีแถมน้ำจิ้มและอาจาดให้ด้วย วันนี้ก็สั่งมาเบาๆ ยี่สิบ ไม้ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มไปแบบฉ่ำๆเลย เนื้อหมูสะเต๊ะนะหอมการหมักด้วยผงกะหรี่ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำกะทิที่ราดมาแบบไม่หวง มันน้อยเนื้อเน้นๆ น้ำจิ้มรสหวานนำหอมถั่วสุดๆ ส่วนอาจาดกำลังดีไม่เปรี้ยวไม่หวานเกินไป มีขนมปังด้วยจานละ สิบ บาทเอง จิ้มน้ำจิ้มกินสลับกับหมูสะเต๊ะก็อร่อยเหมือนกัน นอกจากหมูสะเต๊ะแล้วเขาก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะ ลองดูค่ะ นายซ้งหมูสะเต๊ะเปิดทุกวัน เก้าโมงถึง สี่ทุ่มอยู่บรรทัดทองใกล้กับจุฬาซอย สิบสี่ ค่ะ
แนะนำร้านอร่อยอร่อยกันแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กด save กันไว้ได้เลยนะคะ